แต่ว่าคราวนี้จับไม่อยู่บอลเลยมาถึงที่ตองล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลยครับดวลกับนนท์ม่วงงามครับ เพื่อที่จะทำให้แบงคอกขึ้นนำอีก เป็นครั้งแรกนะครับของเกม เอาครับสายของเฮเบอร์ตี้ วิ่งเข้ามาแล้วสายลูกนี้โอ้โหติดเซฟของนนท์ครับ ไม่ได้ประตูครับโอ้โหเฮเบอร์ตี้นนท์นี่อ่านขาดเลยครับ
โอ้โห super save ครับนนท์ม่วงงามฮะ
สกัดออกมาของโรเชล่ามาเข้าทางแต่งหนึ่งทีแล้วเนี่ยครับ แขนซ้ายของทางเอเลนดอลอครับ ดู เขาต้องดวลกับทางวรวุฒิจะเป็นอย่างไรครับ
สำคัญเลยนะครับ จังหวะนี้ของทั้งสองทีมเลย หวังพึ่งบอลวุฒิศรีสุภาแล้วครับเฮเบอร์ตี้ชัวร์ไม่ชัวร์ยิงลูกนี้อ้าวติดเซฟครับเราตามซ้ำ โอ้โหไม่ได้ครับ สุดๆไปเลยครับเกมนี้โอ้โห
โอ้โหอ่านใจเฮเบอร์ตี้เหมือนกันนะครับวรวุฒิเพราะว่าถ้าดู จากเกมที่แล้วเนี่ยเฮเบอร์ตี้ยิงทางซ้ายครับแล้วคงอ่านใจว่าวันนี้น่าจะเปลี่ยนใจและเปลี่ยนใจจริงๆครับโอ้โหยังตามไปตะปบทัน
เข้าได้บุกใหม่วันเดอร์หลุยไหลต่อให้ธิติพันธ์และลูกนี้ทิ้งตัวลงไปได้จุดโทษครับโดนเข้าด้านหลังโดยปวีนะครับเฮเบอร์ตี้ วิ่งเข้ามาเฮเบอร์ตี้ยิงลูกนี้ติดเซฟของกำพลครับไม่เข้าครับโอ้โหมาแล้วครับ จอมเซฟนี่ในเวทีบอลทั่วเอเชียมาต่อเนื่องในลีกไทยเลยนะครับ